ไปยันเดือนเมษาเลยนะคะ
หน่อยหนึ่ง ไปกลับมา พับเพียบปวง
ปีนี้งานจะน้อยสักนิดหนึ่งนะคะ
ไม่ 18 นาที530เปลี่ยนคู่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศ เอาละ
แต่เดี๋ยวจะเริ่มมีงานแล้วค่ะตั้งแต่
ไปกลับไปพี่หน่วย ไหล ช้าๆ
มีนาแล้วก็เมษาค่ะไปจนสุด
ใจเย็นๆไว้ ไปกลับไปหมอ
ปลายเดือนเมษาเลยนะคะยาวเลยนะคะ
โค้งช้าไว้ เหมือนเดิมแล้วพี่หน่วยนะกลับมาเหมือนตอนที่ได้ซ้อมไปตอนนั้นแล้วดู กลับมาเหมือนเดิมแล้ว หมาเปล่า เอาละช้าไว้ แม่โค้งหลังดีใจเย็นใจเย็นเนี่ยเป็นไงหัวหน้าเล่นเฮียอะไรวะ530ทีบตรงแล้วหัวหน้ากู ดูเนี่ยโอ้ยสวยละ
สวัสดีคุณสมภพนะคะ
ใจเย็นหมออีก3 ลูกก่อนจะ20เนี่ย โค้ง
สวัสดีคุณชาตรีปานทองนะคะ
20ไม่น่าเข้า เร็ว 530 19 นาทีผ่าน530โอ้ถ้าสภาพนี้แย่ไว้กี่เว้ยกูมองแล้วจะ800จะยากแล้วข้ามมา
คุณชัยสุดซอย
เอาละ4ตั้งจับได้ที่โยนเร็วเร็ว บางโยนเลยก็ให้หน่อย530ไม่มีใครเกินลูกกูไอ้เหี้ยถ้าคือได้200แดกไป1,200ละเป็นไงดู เป็นไงต้องลูกผมเป็นไงไหล15หิ้วมาอ่านเลย แม่งถูกหวยมั้ง540เอาละจับไว้ ไหลกลับไป15ไหลเต็มยังเต็มครับหมอโหเล่นจนลืมไปไว้กี่ลูกพี่กูไฟเปล่า พี่หน่วยช่วยกันเร็วเร็วก่อนจะ20 545 545โค้งหลัง ได้สมปองขอใบเดียว
แล้วของเล่นใคร
อีก สักลูกหนึ่งก็ยังดีเอ้าก่อนจะ20 นาที ผ่านไปผ่านมาเก้าอี้นั่งได้เลยครับวันนี้ประเภทมือใหม่เสียบ1ท่าน
ป้า พัดลมลุงโต้ง
จะเสียบประเภทขอผู้ชมนะค่ำคืนนี้มาไต่กับไป15ดักหน้าเท้าไว้สบายแล้ววันนี้กำไรข้าวแกงในโต้งตลาดภูซื้อของให้ลูกกูหมดแล้ววันนี้ ดักหน้าเท้าไว้ พับเพียบกลับมา ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมเทศบาลห้วยภูผ่านไปแล้ว20 นาทีผ่านทำคะแนนได้545 คะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ20 นาทีปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งที่ผู้ชม นครปฐมบ้านเราวันนี้ไม่เชียร์นี้แล้วจะเชียร์ใครมา โค้งหลัง ไหล เอาละเช้าวะแม่ก็ซื้อของแต่ละอย่างแม่ง และไม่ถูกกับข้างบ้านด้วยมึงเอ้ย ข้ามกลับมา คืนนี้ดีทั้งคืนแหละลูกกูไหล15สิงโตไปละว้าวไปละ
มีทีมตำรวจไหมครับ
นี่แม่งมีกีตาร์ใหม่ละ ข้ามกลับมา ดักหน้าเท้า10คะแนนครับหมายเลข4ได้แต้มไปไปไป19 นาทีสุดท้าย
เขาถามว่ามีทีมพี่โต้งไหม
เอาละตั้ง
มีไหมมีทีม
ทีมใครนะ
พี่โต้งอ่ะ
ทีมในโต้งตลาดภูไม่มีนะมีคนก็มาถาม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะมีแต่คนมาดู10คะแนนเต็มไหมเต็มหมายเลข4ไปเต็มนะ
ตำรวจ
ขยับ
ก็
ตำรวจไม่มีนะบอกไว้ก่อนไหล
สำนักงานตำรวจก็ไม่มีค่ะ
15 วันที่ 15 มี3คณะนะครับมีวัดลาพร1 คณะ
สวัสดีค่ะคุณวีรศักดิ์คงย้อยนะคะ
ราชนาวีหรือว่าเคหมูหยอง1 คณะ
สวัสดีผู้ใหญ่เจี๊ยบนะคะ
แล้วก็บริษัทลิ่มทองวัฒนชัยรวมกับทหารอากาศ1คณะ มี3ทีมผู้ชม เพราะว่าตำรวจนักกีฬาไปเก็บตัวทีมชาติ
ขอบคุณมากค่ะ มันแล้วแต่บางงานนะคะภาพเสียงบางงานถ้าเขาติดสปอตไลท์ติดไฟเยอะอะค่ะมันภาพมันก็จะจับได้ไม่ชัดมากนะคะ
ในเอ็มในมินไปรับใช้ชาติ แล้วก็ชินลง แข่งเดือน พฤษภา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ขยับนะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ดักหน้าเท้า ไปกลับมามี3ทีมนะครับคือละ3คณะ เอาละตั้ง ไปหมาเปล่า
สวัสดีค่ะคุณชัยแดงนะคะ
ไปกับไปกี่ ปับเพียบเปล่าผู้หญิงไม่มีนะบอกไว้ก่อนผู้ชม
สวัสดีคุณสุรินนะคะ จักรพงศ์นะคะ
ถ้าใครจะดูผู้หญิงก็ต้องไป ดูนู่นผู้ชมที่ไหนว่าตอนนี้ไม่มีงานเลยผู้ชม
สวัสดีนะคะคุณมาโนชรัตนสิทธิ์นะคะ
พูดไปจะก็ด่าด้วยงานยังไม่มีเลยนะจบจากนี้ก็วัดละมุด วัดละมุดก็ส่วนมากจะมีแต่ก็ผู้ชายผู้หญิงไม่มีครับเพชรบุรีเลิกไปแล้ว เหลือคณะเดียวทีมประปานครหลวงหรือว่าตำรวจแปลเต็มยังหมอมาเปล่า10คะแนนครับในเบอร์3ได้แต้ม แปลไปหมอ หัวเอาหัวอีกลูกหนึ่ง เอาละพี่โดนไป
พี่โกไม่มีเตะ
15 กี่ป้องมาเว้ย ใครถามว่าในโกมีแข่งหรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่รู้ในโกเขาตายไปยังตอนนี้ เจอมั้งไหมจะเป็ดไอโกเจอไหมไม่เจอเลย
โอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะเปิดมาพอรู้ว่าเป็นกีตาร์ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
ขยับ น่าจะมาผู้ชมในโกน่าจะมากับลิ้มทองนี่แหละ
น่าจะไม่ต้องนอนกันละทีคืนนี้
ขยับกระเยื่อนวันที่15ดี ไหล โอ้โหดูผู้ชม คืนนี้สมุทรสงครามต่อคณะนี้ชุดนี้ตัวแทนนครปฐม3จังหวัดปะทะกันเลย มาเป่าครั้งที่2ได้แต้ม17นาทีสุดท้าย เอาละกี่ไว้625เอ็งลองตั้งเลข9ไปปลายนะกี่กูว่าเดะแทกกันหมดละ9ไปปลายนะกี่นะระยะนี้ยุ่ง ยุ่งเองเชื่อกู
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
แปลกันไปสี่ เอาละโค้งหลัง ใจเย็นครับพี่หน่วยนี้โค้งตั้งแต่เริ่มเลยนะหน่วยนะบอกไว้ก่อนผมดูอยู่
แต่ก็ผู้หญิงช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ
โค้งตั้งแต่เริ่มแล้ว อ่ะ ดักหน้าเท้า เล่นจนหมอหลีหนีไปคนละ
ประเภทกอวันสุดท้ายก็จะมี
หมาเปล่า
ทีมเจ้าภาพนะคะทีมสิทธิวราพรนะคะจากกองทัพบกนะคะแล้วก็ทีมสโมสรราชนาวีนะคะ
แป 10 คะแนน ไฟสาวเต็มครั้งสุดท้าย เบอร์4 เข้าท่าไว้เอฟไว้ ปีนี้น่าจะเป็นปีของมึงแล้วล่ะเช้าไว้พอทีมึงกลับมาเล่นงานไม่มีเลย10คะแนน หมอเต็ม650บริษัทลิมทอง
อ๋อแล้วอีกทีมหนึ่งประเภทกอก็เป็นบริษัทลิ่มทองวัฒนาชัยอะค่ะก็จะเป็นการรวมตัวมานะคะ
วัฒนชัย ราชนาวีเคหมูหยอง แล้วก็ ทีมสิทธิ์วราพรหรือว่าสิทธิ์วรมุตทีมนักเปียกนี่แหละผู้ประสานงานจัดการแข่งขันแล้วก็เชิญตะกร้อ
ส วัสดีค่ะช่างมุก
วัดโคกขมเหมาวัดระมุด
วันนั้นเสียดายเลยค่ะอดไปเที่ยวเลย
รับผิดชอบ ผมรับหน้าที่บรรยายกับ อุปกรณ์ใครอยากจะจัดงานบอกเลยนะมีอุปกรณ์ครบเครื่อง มีทั้งเครื่องเสียงมีทั้งบ่วงตะกร้อมีทั้งคนพากย์แล้วไม่ต้องจ้างลูกน้องด้วยคนเดียวก็ทำได้ ข้ามกลับไปอีกเอาละตั้ง
อาโกไม่ได้
เอาละเช้า
เตะให้ริมทอง
ต้องจะจ้างไปเพชรบุรีบอกเลยนะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจว่าพี่โก
สำหรับพวกฟรีบอกเลยไม่เอาตังค์
ลงเตะไหมนะคะ
นี่คิดกันแบบ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มแอลกอฮอล์
ราคาเพื่อนๆกันนะแต่ต้องเป็นงานศพนะงานอื่นไม่ไป
คุณ
ดักเข้าไปอีก
สุรินทร์ภาพชัดมาก
ขยับ
ขอบคุณมากค่ะ
หมาหวังมือ ดักหน้าเช้าไว้ เอาละสวยละ
FC เบอร์ 4 วันหลังครับรอ
ใจเย็นใจเย็น กี่ได้ข่าวว่าเอกจากคุกก็ไปคุยอยู่ในคุกใช่ไหมข้ามก็ไปเอกดีเอาละตั้ง ข้ามกลับไป นักตะกร้อนี่ถ้าใครหายไปรู้กันไปหาได้เลยโน่นอยู่กรมราชทัณฑ์นู้นอ่ะ ขยับกระเยื่อนไปกลับมา เอาละสวยละ เอาละ บอกผู้ชมนะฝากบอกเลยเป็นข่าวดีเลยผมบอกให้วันพรุ่งนี้มีบัตรการกุศล จัดให้พระเดชพระคุณหลวงพ่ออยากจะให้ผู้ชมได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญแล้วก็ได้รางวัลกลับไปมีไข่ มีน้ำมันนี่สองอย่างมีแน่ๆ น้ำมันนี่เราแจกเป็นลังเลยนะผมบอกไว้ก่อน10 คะแนนน้ำมันวัดโคกเมานี่ผมบอกเลยสรรพคุณไม่ต้องพูดทอดไข่ก็ได้เติมน้ำมันรถก็ได้จักรยานนี่หยอดโซ่ก็ได้น้ำมันพืชนี่แหละไม่เชื่อลองได้เลยวันพรุ่งนี้มาได้เลย
สวัสดีค่ะคุณถาวรจันเย็น
ใบละ5 บาท 10 บาทมีหมด
ปะ
วันพรุ่งนี้นะครับ15 คะแนนไม่กี่ได้แต้ม
ช่างมุกบอกวันหลัง
เอาละ
ช่างมุกบอกวันหลัง
เอาละ กราบสวัสดีช่างมุกที่อยู่จังหวัดตรังนะครับ มีโอกาสและจะไปเยี่ยมเยือนแต่ผ่านมาติดภารกิจจริงๆมีคนอยากจะให้ผมไปเตะตะกร้อให้ดูไหล
อันนี้งานประจำปีวัดโคกเขมานะคะ วัดโคกเขมาจริงๆเขามีงานตั้งแต่วันที่
ต่อไหลที่แต่ผมไม่ไปการรถ
10 ถึงวันที่16 นะคะแต่ตะกร้อจัดวันที่13
ข้ามกลับมาดี
14 15วัดโคกเขมา
ช้าๆ เอาเลยลุยเลย
วัดโคกเขมาจะอยู่แถวห้วยภูเนี่ยค่ะแถววัดศรีมหาโพธิ์
ไหล เนี่ย 15แต้ม ไอ้กี่แต้มดีไว้กี่วะเหลือ13 นาทีครึ่งโอ้13นาทีครึ่ง
สวัสดีค่ะพี่สุนทรนะคะจากปากท่อนะคะ
หลักพันกี่ยังไงไม่บวยเชื่อกูไม่บวยแน่ หมาบอกมื
ใครว่างหรืออยู่แถวนี้มาเที่ยวชมกันได้นะคะ
แปะกับไป หมาบวง มือไอพี่ถามจริงมึงมีแรงแค่นั้นน่ะ
งานวัด ค่อนข้างจัดค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ
มึงเบ่งก็ไปสิ ที่บ้านแม่ง
มีของทานของ
เดาเอาเจ้าเอาโอ้โหทีนี้เตะมันไม่ถึงบ่วงอะช้าไว้
ให้ซื้อเยอะมาก
แรงหน่อยแรงหน่อยเอ้ยช้าไว้เสร็จนะลูกนี้ ไหลตุ้ม
ดีดให้สม
พับเพียบเปล่า
ดีดให้สมฟังลูก
หลักพันพี่หลักพัน กี่13รอบเต็มเต็ม13 นาที หมาเปล่าดี
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้
โอ้ย300ไม่ยาก
715 คะแนนนะคะ
อีก300ไม่ยากขี่สวยๆไฟเข่าไว้ลูกกัน40มาได้มันต้องเล่น ได้ตังค์เพิ่มนะบอกไว้ก่อน เอาละ10ข้ามครับนะกูละเอือมละอากูจะหน่วยแยกอะดูก่อนเล่น
โอ้โห
ดูที่เอ้า
โอ้ ดูดิ
เอาละเอาละ หมาเปล่า
เอื้อมทางนี้มากกว่าเนี่ย
10 คะแนนได้แต้ม เอาละ8ตั้ง ติดละ พับเพียบเปล่า โค้งหลังกลับมา พับเพียบเปล่า ติดละ ช้าช้าหมาเปล่าใจเย็นสมปองเนี่ยตีไว้เหลี่ยมอีกเว้ย ไฟบวงดี3 ลูกสัก75ไฟบวง แปรกลับไป6เหลี่ยม ดูผู้ชมชนแล้วชนอีกไหลเอาเลยอีกตรงๆเลยสมปอง เอาโตชนอีกเอาละ เนี่ยเป็นไง ขาไม่มีอยู่คืบเดียว ดูเล่นอื่นนะครับสมปองผมจะให้กราบก็กราบ
สวัสดีค่ะคุณสุริยะนะคะเทียมสกุล
เอาละตั้ง พับเพียบเปล่าพับเพียบเปล่ากี่ไว้29 นาทีผ่านเหลือ11 นาที
เขาวางไปแล้วติดสายแล้ว
เอาละหมาบ่วง15โค้งหลัง20ไหลสมปองเอาละสิจ๊ะกูว่าจะหน่วยแม่งเอ้ย15ใช่ไหมได้แต้ม ฝ่ายจะเลิกกูว่าสมองเสื่อมพอดีไอ้เบอร์6มงแม่งอยู่นั่นแหละหมาบ่วงมือ แปลกลับไป เนี่ยไอ้คู่เนี้ยแต้มอีกเยอะผู้ชมเนี่ยอีก10 แต้ม เอาละ15แปลกลับไปเก๋ โด่งอย่างเดียว พับเพียบเปล่า เอาละ6ตั้ง หมาเปล่า
สวัสดีคุณบุญส่งนุ่มวงนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
โดนแล้วหน่วยเอ้า มันไม่เหมือนตอนวอร์มไว้จะหน่วยนะอึ๊บ ไหลโดงโดง10
สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์คนเล่นไม้นะคะ
แปลกลับไป 2พับเพียบ อ่วงมือแม่หน้าเข้ายอด740เหลือประมาณ10 นาทีสุดท้าย10 รอบ10 นาที ไฟบวง25เร็วเร็วไก่เคียงนะบอกไว้ก่อน ดักขึ้นไปอีกเอาละโค้งหลัง ตั้งแปรกลับมา ดักหน้าเท้า หมาบวงโอ้สบายวัดครูไล่สบายเลยแต้มนี้นะบอกไว้เลยไม่ขึ้นหลักพันไงกี่ไว้ขยับ แปรกลับมา พับเพียบเปล่า แปรกลับไปไว้พี่พับเพียบเปล่า แดงไปก่อน น้ำเงินเอาเลยเอาเหลือง โค้งหลัง20แป้เอาละ ทอดแต่แล้วผู้ชมทอดแล้วอยู่ในช่วงท้ายๆเกมเอา ไปกับไป8 9 นาทีสุดท้ายเหลือ9 รอบแม่ไว้กี่ไว้ทำอะไรก็ทำไว้กี่ไว้หลักพันอย่างเดียวถ้าหลักพันสูสีเลยนะพอจะสะกดวัดคูได้หมาบวง ข้างบวงเบอร์15เอาละ740บรรลัยนะหมายังเมินเลยชุดนี้โค้งหลังกลับไป ได้แต้มไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ยกี่ทีเมงลงเองเชื่อไหมกูไลฟ์สดเพจกูนะคนดู100 กว่าคนนะ เนี่ยดู เอาละตั้ง โค้ง20ร้อยฝ่าผู้ชมนะก็ถือว่าเยอะนะบอกไว้ก่อน ไหลกลับไป15แปรกลับไป5ไหลช้าไว้ แปรกลับมาโอ้ยกี่อยากจะให้ขึ้นหลักพันไว้มันได้ต่อกรกันได้ ช้าไหม กูว่าแต่หน่วยนี่แหละ10 คะแนนหมายเลข6ไปยาวไปยาวไป765 ประมาณ8
พี่
นาทีสุดท้ายกี่8
กีมะนาวหน่อยครับป้า
รอบ
คนทางบ้าน
มาเลย
บอกมาบอก
ไหล
มะนาวพี่กีหน่อย
เอาไว้เอาไว้กี่มะนาวไฟเข่าไว้ผู้ชมอยากดู ขยับพอกี่เตะหมอลิอัดฉีดหมาเปล่าวันนี้ว่าไงว่าไงหมอหลักพันนะหมาเปล่าพี่หน่อยตรงนี้เอาละตั้ง แปลกลับมา พับเพียบกี่โด่งไว้กี่โด่งไว้ อีกประมาณ200 กว่าแต้ม
สวัสดีค่ะคุณศิร
ขึ้นหลักพัน
สุร
พับเพียบบวกมือ
ชัยอินดีนะคะ
นี่นครปฐมเดี๋ยวดูจากก็ สมุทรสงครามมั้งข้างบวง เอาละเคาะกลับมา แปลกลับไปไว้เอ็กไว้ หมาบวงโอ้แต่หน่วยกูจะเอาอะไรก็ไม่รู้กูงงกับแก775ข้างบวง15ระวังระวังเร็วเร็วกี่ตั้งสามไฟเข่าไว้ไม่ต้องพูดมาก
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้775 คะแนนแล้วนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว 775 33 นาทีผ่าน
เดี๋ยวทีม ที่ต่อจากคณะนี้นะคะเป็นศิษย์วัดภูนะคะจากแม่กลองค่ะ
ประมาณ7 รอบ7 รอบ7 ลูกก่อนไว้กี่
ฮัลโหลค่ะพี่แว่น
มา แต่กลับไป พับเพียบวงมือโอ้หน้าเข้า15มันมาดีเหลือเกินมาหยุดมาทอดเอาตอนนี้ยุ่งเหมือนกันนะบอกไว้ก่อน เอาละข้ามกลับมา พับเพียบบ่วงเข้าด้านในเลยครับผู้ชมเก้าอี้ว่างนั่งได้เลยนะวันนี้มี3คณะ มีประเภท มือใหม่เสียบขอทีมละ1ท่านค่ำคืนนี้รอบชิงชนะเลิศที่เห็นเยี่ยมการแข่งขันอยู่นี่เด็กบ้านเราผู้ชมเทศบาลห้วยภูพนักงานในโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลล้วนๆ15โค้งช้าๆไว้ ไหลกลับมา แต่หน่วยก็ต้องใส่เอาเลิกเลยมั้งโค้งเอาหัวเนี่ย แต่กลับไป เดี๋ยวสมุทรสงครามคณะสอง
สวัสดีค่ะคุณสุจินต์คำนวณสิงห์นะคะ
จากสมุทรสงครามปิดท้าย
สวัสดีคุณชาโมดนะคะ
ทีมพิโก้วัดอินตลาดภู
สวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
วันนี้ วัดอินทรามใต้โค้งหลัง ไหล
เดี๋ยว
ดูดิอ่ะข้างบวง
แต่ก็เราจะมี 13 14 15 มีนานะคะจบจากงานวัดโคกเขมเหลาเราก็จะไปต่อกันที่วัดละมุดนะคะ
ลมมันแรงหรือไงกันหน่อยเตะไม่เข้าเลย เหลือ5 รอบ หมาบวง ชนละไว้ชนละไว้
18 19 20 21 22 ที่วัดละมุดนะคะ
18 ถึง 22 ข้างบวงในกี่15แต้ม790 โดนฝ่ามไฟเข่านี้ก็เลิกแล้วกี่เว้ย
เดี๋ยวหลังจากงานวัดละมุดเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบทางหน้าเพจอีกทีนะคะ
มาได้มาได้
กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราได้แจ้งข่าวสารให้ได้รับชมกัน
ข้างเปล่า ไปกับไป3โค้งหลัง
วันที่ 5 6 7 จะเป็นงานถ้วยพระราชทานที่
20 ไหล แรงหน่อยแรงหน่อย
ศูนย์แฟชั่น
ลึบ โอ้ชนอีกแม่มันน่าเข้าไปกลับมาจัดช้าไว้
ไอแลนด์นะคะ
ข้างห่วง ยังไม่มีอะไรทำการแสดงตะก้อนี่แหละ15นี่แหละครับหน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่แหละเข้ามั่งไม่เข้ามั่งว่ากันไป ลูกนี้ต้องเข้า อึ๊บอึ๊บ ไปกลับมาเอ้า ข้างเปล่า10พับเพียบวงมือชนเยอะชนเยอะผู้ชมข้างเปล่า ปักขึ้นนะ มาได้ประมาณ4รอบสุดท้าย4 นาทีเต็มๆไฟบวง โค้งโอ้โหดูผู้ชมแม่เบอร์6วันนี้ผิดคาดไว้กันหน่อยนะขยับ ไปกับไปสี่สักเอาละวะช่วยกันช่วยกัน
ตอนนี้เทศบาลห้วยภูทำคะแนนไปได้
โค้ง
790 คะแนนแล้วนะคะ
แม่ไม่ขึ้น 800เมื่อกี้วะ เร็วเร็วใกล้นะใกล้นะ ขอหน่อยไฟเข้าเฮ้ย
โอ้โดดดีนะคะ
โอ้โหนี่40ผู้ชม
โดดดีด้วย
เอาเลยพี่เองไก่กี่2คนนะคนละ3ลูก200 กว่าแต้มไฟเข้าโอ้โหโดดดีด้วยไหล15กี่เอากี่
สวัสดีค่ะคุณสิงห์ไพรจันทศรนะคะ
ไหลเต็มไหม ไหลจงกองเต็ม
น่าเสียดายนะคะเมื่อคืนแมนยูโดนใบแดงนะคะแต่ยังดีนะคะตีเสมอได้
เอาละ ไฟเขาเอาโดด มันต้องแลกเองเชื่อตัวพี่อื่นไม่ทันแล้ว
อารมณ์ยังค้างอยู่ค่ะ
อื่นไม่ทันแล้วของหลัง20โอเล่นหมายเลข2ได้แต้ม ไก่เข้ามาเรื่อยๆประมาณ3นาทีสุดท้ายไฟ เขา พับเพียบช่วยกันช่วยกันกี่สองลูก เอาละโดด โอ้โห เนี่ย40แต้ม เล่นดีผู้ชมเอา ขยับ ไฟเขา หมาเปล่าดีโค้งกี่เอาข้างเปล่า10คะแนนครับหมายเลข2ได้แต้ม2นาที40วิกับเวลาที่เหลือ100กว่าแต้มขึ้นหลักพันไฟ ขาวโต้กันเลยมา ไป6 ดักหน้าเท้าไว้
สวัสดีครับสมาโอน
โค้งเอาอีกหน่วยเอาอีก
พรุ่งนี้กินหมูย่างไหมโอน
เอา จัดช้า
เดี๋ยวพี่เลี้ยงหมูย่าง
ไฟบวง ถ้าเราจัดเองเราค่อยต่อเวลานะตะหน่วยนะ
สวัสดีค่ะคุณณรงค์ศักดิ์มิ่งอรุณนะคะ
ถ้าจัดเองเดี๋ยวต่อเวลาให้ กี่สามไฟเขา เข้าแน่2นาทีสุดท้าย ไฟเข้า
สัญญาณชัดมากครับ
40เอาละเว้ย40แต้ม
แถวนี้คลื่นแรงค่ะแถวนี้คลื่นแรง
ลูกที่หนึ่ง มาได้ ไฟ เข้าไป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  เอาละข้างเปล่าไฟเข้า40เนี่ยลูกแบบนี้แต้มเยอะผู้ชมลูกละ40แต้ม ประมาณ รอบครึ่งศีรษะกลับมา แปกลับไปอีก ข้างบวงอึ๊บ กี่ไฟเข่าไว้กี่ไว้ ได้ เร็วเร็วไอพี่เหลืองมาแล้วไว้พี่ไว้เอาแดงหันพอดี ฟ้า40ไปกลับไป8โดนละ ฮึบลูกนี้
ไฟเข่าพี่กี่สวยมากพี่กี่ไฟเข่าดีค่ะไฟเข่าสวย
เร็วเร็วไก่เข้ามา นาทีเศษขอ2ลูก80แต้ม ยังพอได้ยังพอได้
สวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์ลิมจันตรีนะคะ
ไปกลับมา ไฟเข้าเอาละอีก 40เร็วเร็วขึ้นไป900เศษ
ใช่ค่ะวัดโคกขมามีทะเลค่ะ คลื่นเลยดี
ไล่รอบ1นาที
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
กดกันไป 40โอ้โห มันจะไปเหลืออะไร นี่เบอร์3เข้าไฟเข่า3ลูกแชมป์เลยเชื่อผมไหมอ่ะแต่ต้องเข้านะ
สวัสดีค่ะคุณประดิษฐ์มณีกิจนะคะ
อีก 120เนี่ย เอาละตั้งกี่ป้องเมื่อกี้ เอาละตั้งมาโอ้โถแต่หน่วยเอ้ยเข้าไปทำไมดักแล้วไปอีกโดด40ได้ได้เอ้าโอ้ยช้าไว้ตรงเลยพี่ตรงเลยไม่ได้จังหวะเอาละช้า ไม่เหลือละไอ้ แรงเลยตึกชนอีก955ช้าไว้ช้าไว้ไฟขาวเร็วเร็ว15วิ ได้ไหมได้ไหม 15วิสุดท้าย
ทำคะแนนตอนนี้นะคะ 955 คะแนนนะคะเหลือ15วินาทีนะคะ
เอาละตั้ง ใกล้เคียงใกล้เคียง955ข้ามกลับมา หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ
ทีมเทศบาลห้วยภูนะคะทำคะแนนไปได้ 955 คะแนนนะคะ
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมเทศบาลห้วยภูทำคะแนน
เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้หรือสอบถามกันได้นะคะ
คณะที่หนึ่งรอบชิงชนะเลิศประเภทมือใหม่เสียบขอหนึ่งท่านนะครับได้คะแนนไป955คะแนนปรบมือเป็นกำลังใจสักขีพยานอีกสักครั้งหนึ่ง